6 704อ่านนะเมื่อกี้ ตามที่ผมบอกนะ ถ้าพระราชสิทธิโสพลจะยาวหน่อย นะถ้าพระราชสิทธิโสพลถวายท่านสมภาร พระครูวรกิจสังวาทายก็สมภาร นะพระ รูปที่สองก็พระประหลัดตะวันนะรูปที่สามพระชัยยุทธ รูปที่สี่ พระมังกรนะรูปที่ห้าพระไกรสอน นะ นั้น ส่วนที่เหลือก็ได้พระพุทธเดี๋ยวไปถวายท่านสมภารหมด นะเป็นกองกลางเลยเนี่ยสี่อันนี้ผม
แล้วต้องลงไปชักไหม ลงไปชักป่ะ จะกล่าวคำถวายยังไง อย่าลืม ต้องลงไปชักนะพระป่า เดี๋ยวเรียกชื่อไงเดี๋ยวขาดชื่อ เพราะเดี๋ยวงง กล่าวคำถวายกัน อ๋อกล่าวคำถวายกันนะ กล่าวคำถวาย
ถ้าพร้อมนะเดี๋ยว ตั้งใจถวาย พระป่าอีกครั้งหนึ่งนะ ถวายนะ ถวายเลยนะเพราะว่าเรากราบพระบูชาพระสมาทานศีลไปแล้วเนี่ยนะ ผมก็ อย่างตัวแทนหลวงพี่ปีชา ท่านไม่มานะ ก็คิดว่าถวายได้นะเพราะว่า มันก็เหมือนถวายทานนะเปลี่ยนหน่อย ตั้งใจถวายพระป่านะ อิมินาสกาเลนะ อิมานิมยังพันเต บังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่หมู่ญาติทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ของอาจารย์ได้ใครครับ อ๋ออันนี้ได้ใครครับ
สี่ที่อ่ะ
อ๋อ
นี่กัน
เดี๋ยวผมได้ไอ้นี่ก่อนดูชื่อได้เรียกท่านลงมา
ไม่ต้องไปเอาไป
ของใคร พระพุทธ หลวงตาของหลวงตาอยู่นี่ด้วยนะ ของยายได้ใคร พระพุทธเนี่ย
แม่ทั้งวัน
ประวัน
พระพุทธ
หลวง พระ
จะได้
หลวงพี่ หลวงพี่
มาให้ท่านว่า
ที่เหลือไฟนี่ทางนั้นเลย นี่ฮะเอาให้ผมก็ได้
ก่อนนะผมขออนุญาตนะ
อันไหนก็ได้ใช่ไหม ครับ
พระบอกก่อนครับกราบนิมนต์ครับ
เดี๋ยวก็เอาฉันให้เสร็จไปเลย
เอาพระพุทธก่อนก็ได้ นี่ก็ อันนี้ของคนนี้
แล้วน่าจะรู้เรื่องอะไรบ้าง
ก็เสร็จแล้วก็มีตัวฉันไง
ไหน
นี่ครับพระพุทธ พระพุทธ เดี๋ยวพระพุทธก่อนก็ได้ครับพระพุทธ
ใครได้พระพุทธ
พระพุทธนี่ครับ
ยกมือครับ มาพระพุทธนี่ พระพุทธ
นี่พระพุทธ พระพุทธอันนี้ของหลวงตาชื่อหลวงตาอยู่นี่
ไม่ต้องจับแล้ว
ปล่อยจ้ะ
พระครูเราติดมาทานนะ
นี่
พระพุทธ มีพระพุทธไหม
นี่พระครูวรกิจสมาทาน
เอาได้
นี่ของตา
ไม่ใช่
อันนี้ก็นี่ของหลวงตาชื่อหลวงตาเลย
ติ๋ว ใคร
พระพุทธ
พระพุทธพระพุทธครับ
ของตา
ถือโยม นะ
เอาชื่อไว้เอาชื่อไว้จะไม่งง
หลังต้น
อันนี้พระพุทธ
เนี่ยนะพระพุทธ
อ๋อนี่พระพุทธ พระพุทธพระพุทธ
ชัดเลย
อันเดียวอันนี้สองอันนี้
ช้า
นี่ครับ นี่ฮะ พระพุทธ
นะ นะนิมนต์พระพุทธที่ตรงนี้
เอาชื่อเน็ตด้วยนะ
ชื่อเน็ตไปเลย
เอาชื่อไหน
นี่ที่
นี่อีกที่หนึ่ง พระพุทธพระพุทธ อ้าวแล้วนี่ของใคร อ๋อเหลือจะต้องเหลือสาม
กราบนิมนต์เลย จะได้พระปัจจุบัน
อยู่นู่นเนี่ย
อะไร
พระราชสุวรรณอยู่นี่
กราบนิมนต์พระปัจจุบัน
พระป่ากองกลางจ้า อนุโมทนาพระป่ากองกลางด้วย
พระชัยยุทธนิมนต์ครับ พระมังกรกราบนิมนต์ พระไกรสอนครับ พอดีของผมสั่งที่ได้พระ ต่างวัดดีแล้วท่านอุตส่าห์มาช่วยจัดการให้
เอาชื่อใส่
ไอ้พระบาทกลาง ท่านนั้น
รักแล้ว
ก็